ôi không ạ nó không có con có con có nó mhm Rồi mhm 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 con mhm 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 เอปลาคอใหญ่เง่อตัวดีแล้ยบอยเอ็มตัวดียเลยใหญ่นะจนลายได้ตะกบในแห้งแลวพี่น้องเลยอื้ม้าบอเอามาต่อไพี่ที่สองกัน อันนี้กินข้าวข้าวหนองปลาได้เดี๋ยวนี้พี่สองเดี๋ยวคนนี้เอาเห็ดเอากุ้งลอยน้ำอีเอาขึ้นมาบล็อกเอาขึ้นเอาลงน้ำอีกว่านนี่ฮะมอีว่าปลาน้อยก็เป็นลูกลอยน้ำเตยบ้ยบ่นี่นะปลาชิวปลานี่นะปลากระบกนี่นะปลากระเดื่อนนี่นะ นี่เห็ดเป็นเห็ดน่นกุ้งลอยแจ้วได้ไงได้หลายแบ่กุ้งนะบังน,ะงนกุ้ <c oughs> งได่หลายเลยนี่ปลาเฮากันนี่สิภาพเผาปลาฆ่านองด้วยกินฆ่านองเลยวันนี้อบเพิ่มวันนี้อบเพิ่มอบปลาเพิเ่มว่ <c oughs> <c oughs> โอ้ได้กบเท่าหูโอ,โอ้หลายแท้ได้ครบครบหลาย มื่อวานในโซลวเอิดชิบิชิบเอ็ดโอ้น้อยเนาะนี่หลายน้องมันมันเป็นตายุในกบนี่ยนะมาหม่เลยฮะลุงมาหม่ลุงเลยลุงเคนลุงทั้งถ้ากินน้ำเลือประดุกเด้อเอาไว้ยูจีเม่มาน้อยเขาได้วะแพ่งมาท้เาผูหามีก sort of anyway> ินเนาะเทากิบเาเห็นจำนั้นคนแต่ละตัวอุ่น Tổng chùa chỉ cử vào đây mà chùa khác khách Nèo Chị cho mấy ngô xìm Bởi Nèo bà cháu Nèo bà cháu dỡ để hết Bị khác trong mấy ngô Cháu bông thôi Mấy ngô bông Mấy ngô Khắc Cái gì Khắc Khắc Bông Thế đi nấm vào nơi

coi cung khác oh, đó. ừ. oh, này cung mà, xếp xì thôi xếp xì, ô, cung pa, tiếng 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 phá, tiếng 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 เฉลี่ยของขัดจังเหรอทำไมทำไมอ้ยยังงมไปล้เอมีบ้างไปแล้วไปทำไมเนาะไปดีแล้วงมาไาตัวลูเผยลูกกระปูกระปลกระปูเปิดเจานออได้บัลุนโอ้คุงคุงยังเดียวไปอะไปน่นน่ะะาน่ะไป่เดียมเด พอให้คามเพดพอละาดต่ยังเดีนะประตูเนี่ได้ยิงบ่กันได้ชมเยอจดอกแน่าขมีเลยอ่ะใส่แล้วอีกพอเลยพอปาอได้คกเยอะตำแล้วแหละกุ้งนี่ตมหอมแล้วแะมกนอยเนาะบมะกอกเนาะ

ไก่ไม่โนดมั้งล่ะเนี่ยมันเไอหัวใิไข่เขาไปในเนาะคือเขาจุบซุบยาเนาะโอ้โหเออคือเาจุบยาปุยอะไรเนี่ยติงนักปลาจุบยาขนาดเลยดูนั่นปลาปอบีปลาจุบยาโย่หลายคนเนาะโอ้ปลามัน <eterm> น <oon> ี่อันนี้มันเพ่อสำรองเลซื้อ แต่อยู่หื่นเพ่นปงปังปงปังแต่อยู่หื่นพ่นโอ้กินกระเพาโช้นมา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 หู้คักอะไรโอยบรรยากาศนี่คักอะไรนี่เนี่ยใครกินละกูปันกินเลยเดี๋ยวไปกุ้งจ้ะมาวไหม มล้เราต้มปลาว่าบางนั่นน่ะโอ้มามาเด้อกินข้าวเทงเหน่อยตะนองช่อมปลาขึ้นนี่น่ะปล่อันนี้บอกบอก้อยแบบเบิ้งมัดตึกไปะล่ะในวันตึกบละห้องมอมมีความนะโอ้ยเรคักเลยมือกันเนาะเฮาคักจริงจอืมแล้วลงท้องเฮาเน้อดามัน

ชุดบรรยากาศนี่แซ่บานองนี่น nah ี uh ่ต huh. ่างนองเลยเลยนี Ay, like ่บบไม่จังทม่นงนอลูบุญกินอยู่กลางนองะนี่เราทีมมันก็ุงกางนองเลยบุญกินอยู่กลางนองนตาพนองกินดีที่สุการทีมลงฮะการยนย ตเบ้านดิโ่หนอเนอโต้เนบ้านเนี่ยไม่ไม่เนหมันโดได้เลย่ะดัมันยุ่งเท่าไหร่ไม่ใช่เล็กด้วยค่ว่าได้ทางตเ่อบ้านเนี่ยซมีเลือดตัดทางตว่อบ้านไม่ยหาลาคนเลยป้าจะ้ดทาง่างเคยนะ จแดงวาจารย์ไม่แดงวะนงานเลิ่ห่างไปแป้นที่มือนป็นพื้นลก็สาเห่เสาควางเยอะอาไม่แดงเยอะนี่ดานเลยเเดี๋ยวมอกินเนี่ยปัเต้นปัดเตปาปัดขมนนะะปัดเต้นปัดเต้นปัดขมนนะอยากเตแล้วเต้นมานี่เป็นรูอาไปลง่ะ จำหน่จำช้าก็ได้นุ๊กจำอะไรเนายังไงก็เดียวแล้วได้ฟึ่งรอช่อเจ๋วมีรอช่อนานนัปลาคอมาแ้วอย่างนี้ผ่านุ๊ก็ขมีเอาเชืยวผ่ามันนี่ตุ้บตตุ้บตุ้บมวอุ้บอะไรโอ้โปรตีนนะตีบเข่าแล้โปรตีนเลยไ่แตกออก

<laughs> đấy. Tao em trên này, chào quá. Hai. Hai. này, Hai. <laughs> Hai. <Nó. cười> ừ. <laughs> ừ. ừ. à, Hai. Hai. thôi Hai. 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 bực, Hai. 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 máy Hai. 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 mình Hai. cả tăng Hai. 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 nọ, Hai. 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 mà, Hai. Hai. ba, có

บริวารหืมัม้องรบวาของจุบมันนะเนื้อเนื้อมานี่เลยหวานนี่ขี้เพิงเพิงปลาโอเพิงทีบวแต่ไกโอเพิ่งนอองวายกไ่เพิ่มมดกเลเพิ่มลูกไก่อาาแวกอเงินลองบดนุกนึงบวเล บ่านี้ก็ตวเล็กๆนะาจะเย็นโบวไปนิเข้มน่อยโมเตอแต่จุดต้มตมบนห้องแลปวโคกแขงเลยเชานีเรียป่ไม่้เลยไม่ได้ที่นี้เลี้ยวมาต่กคืวาลงครึ่งนึงละใบหม่านะมันจะบง์ลมกัก ต้มปลาต้มปลาพี่น้องใส่ใบคือคักเต็นเนี่ยใบบางแง่เลยใบชมโมอ้นใบชุมโมข้างนอกเฮางนอนใบชมบงก็ผชมมาเลื้งชมมันนะโอ้ยแค่เมื่อกี้ไม่เป็นเที่ยวรอเป็นห่นประมาณห้ายอดนะก็ ขึ้นแล้วบปขึ้นแล้วาผู้ขานองเลยกินข้าววันนี้ฮะเฮเดมาน้ดไ <c oughs> <c oughs> ด้เนาะอ๋อจังหลักแหล <c oughs> <c oughs> รพอดีแล้วต้มปลาชอบมึงน้องปลาปลาขึ้นนี่

khêng <laughs> 먹กินนี่เออมาตรงนั้นเลยปลาโลโอเคติติติปลา เฮ้อเจ้าอื่นไม่ไหวเอ้าอกอ้าเอ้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 เลยอื่นี่ิกินน้ำมันเช่โทยนเฮ็ดคือเขาแล้วน่ออกตุกไปโหลดอืมนี่มาสบายไม่ยากไม่เฮ็ดเฮ้ถงมัี่หน้าปลาน้อยก็เสียดายเลย Nó hơi khờ bốc hơn Thì nó nào khứn phía bớt Cái tôi chuẩn đậm Thì nè, biết cốp nè Đây thưa đều nữa đi xong lấy cả, đây là Tiếp bài, chào bài Lọc đi xong chết chip bài phết chip luôn Cái Thế này nè Bài nay nhảy tôm này nó Tôm tôi nói Tôm tôi nhảy hầm Hôm đây nhảy này Tôi xả Chúc chúc Tôm pa tôm pa. ปลาคนนี้เราบุเคยนจริาจ <f> ุกโหในนี้มเด้อเอผ่าในตัวผ่านน้อยเนี่ยไปกินดิบได้ฟาดไปไล่ควายแ้นั้นงามเด้อมาเด้อมาเด้อหามาไหมเฮ้ยเพราะมันเอาแต่น้ำเด้เนยตะต้อนเด้น้ำเหนวน้ำชุดตังฮะยางเอาจนหอดบัคุกเลวเฮยหามาเห็นน้ำมาอย่างแห้เช็ดจีน่าห้าอดู ได้แล้วประมาณนั้นมาเด้อมาเริ่มจานจะโดยเห็ดละรอบสองเลยพี่น้องน้อมันจะชมบ่ชมปมันนีกินปีกมันนี่กินต้มชมแป๊เดียว่าไม่คือมันคือจ้างเติมอีกรู้ฝ่าติบดีแล้วเนาะจ้างเติมอีกแปลว่าจนขมพินจนจะหยุด อะไรล่ะน้องนอนเฉพาะแกมเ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 นาะทำไปยากแกมนี่ยกมมาตัดข้อเปเนไเป่าเอามาจะเป็นสีกิน

ให้ลอาเอานะเเอาปลาข้อเป็นตัวกินมึงลูกกินตัวเดียวคำละตัวลูกการเล่นกัดตะโตห่เถงหาวามนมีเน่แก้ข้าวอยู่ขึ้นอยู่ดับบอกกันใสเชเย้รัอเปล่าเป็นใช่กินคือเกากินเดี๋ยวมีใส้กินเต็มเลยกันเราขังไว้ช่โใเแล้วไปไปเลย chơi bà khó nhảy nhảy tô, tô tôi tôi à, tô nhả. đi đến bơi em tôi đi lên nhảy lại ra chắc cốp này hang mà phải nói rồi phải nói bà, chỉ nó ngoài bơ mày khinh đi lại you nó know. ừ, mà hỏi bên này xoán mấy hơi <laughs> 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 ngoài ra là đây mì ăn như này nè à, là ỏi là này giờ này con một trăm nổi กบหลายกบเด้ต oh, e, oh, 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 ัวใหญ่ทั้งหมดกบนี่เจดตัวล้โอ้สิบหกละเจ็ดเนาะคุณโตปู้ตโตตตไม่เอาละสามสิบ้อเด้สิบเจ็ดตัวสิบเจ็วแล้วปะแปดกบสิบแปดตัวแล้วโอ้ในหลายได้กบนี่สิบเก้านี่ ลูกตายกันเก็บอยู่ปรับโหลดสิมาชิบบ่อยนะเกาเข่งเกาเข่งเมื่อเราบอกกบนะแม่ได้ชิบเก้าตัวนึงแต่ตัวตัวใหญ่กบตัวเอ้อโอโยอาพี่น้องตอนนี้ก็ได้มเมื่อได้บอกว่าเก็บปลาเก็บเัวไดเรียบร้อยพี่น้อยมาคิวเด็กพัฒนาชั้นนี้พี่น้องเอ้ยจะเข้ามาแล้วกะ ฝากทุกคนติดตามเด้อช่องไม่กนตัวช่องไม่ฝากกดไลค์กดแชร์ดิพี่น้องเลยเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพรอกันหไหมไปที่นี่ไ้เดรมอร์กัน